สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจิราพรชัยโพธิ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชนิตาคุยวงศ์ค่ะ เพื่อนๆคะเพื่อนๆรู้ไหมคะว่าในสังคมไทยเราปัจจุบันนี้นะคะ จะมีปัญหาอาชญากรรมเกิดมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการปล้น การจี้ การฆ่าข่มขืน การชิงทรัพย์ค่ะ
ซึ่งในกรณีที่ยกตัวอย่างมานะคะ ก็เป็นการฆ่าข่มขืนนะคะ โดยมีการซื้อบริการจากสาวไซด์ไลน์หรือว่าบริการทางเพศนะคะ โดยจะมีผู้ติดต่อซื้อบริการนั้นเป็นฝ่ายชายนะคะ จะติดต่อทางแม่เล้าเพื่อไปหาเด็กนะคะ เชิญติดตามรับชมในตัวอย่างต่อไปได้เลยค่ะ
ค่ะพี่ ฮัลโหลค่ะ พี่อยู่ไหนแล้วคะถึงหรือยัง หนูนั่งอยู่ตรงที่เรานัดกันไว้ค่ะที่มีม้านั่งอะค่ะ เดินมาเลยค่ะ ถึงหรือยัง อ๋อไม่ทราบว่าพี่ใส่ชุดสีอะไรใส่เสื้อสีอะไรคะ อ๋อเห็นแล้วค่ะเห็นแล้วค่ะ เดี๋ยวเดินไปหาค่ะ
สองหนึ่ง
สวัสดีค่ะ
ดีครับ
ว่าไงคะพี่
อ่าที่ติดต่อไว้อะครับ
ยังไง ถึงได้มากันสองคน
เพื่อนพี่อยากมีเด็กไปเที่ยวด้วยอะครับพอจะมีให้เพื่อนพี่ไหม
อ๋อพอมีค่ะมีมาด้วยกันอยู่สองคนเดี๋ยวพาไปหาน้อง
อ่าฮะ
เองแนะนำน้องเขา
ครับ
นี่ค่ะน้องเค้กกับน้องเชอรี่ตามที่เสี่ยได้สั่งไว้ค่ะแล้วก็จัดมาให้เสี่ยแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
แล้วคืนนี้จะพาน้องไหนกันดีล่ะคะเนี่ย
อ๋อคือพอดีคืนนี้จะพาน้องเขาไปเที่ยวอะครับ
อ๋อค่ะ
ที่ไหนอะ
น้องเค้กตกลงราคากับพี่เขาเองนะ
ค่ะ
เดี๋ยวยังไงเจ๊จะรออยู่ที่เดิมก็ให้พี่เขามาส่ง
ค่ะ
ที่เดิมนะเชอรี่
ค่ะ
ยังไงก็
งั้นไปกันเลยค่ะ
อ่าถ้างั้นเรา
ดูแลพี่เขาดีๆนะ
ค่ะ ดูแลพี่เขาดีๆนะจ๊ะน้องค่ะ
ครับ ไปถ้างั้นเราก็ไปกันเนาะ
ค่ะ
เลี้ยง
มันเย็นก่อน เอามาลงมา
อุ๊ยเสี่ยอย่ารุนแรงสิคะ
ค่ะสำหรับในตัวอย่างที่เราได้นำเสนอมานะคะ เพื่อนๆจะเห็นนะคะว่ามันเป็นอาชญากรรมเกี่ยวกับความรุนแรงนะคะค่ะสำหรับเราจะมีวิธีในการแก้ ในการป้องกันปัญหานี้นะคะ ก็คือควรให้หญิงสาวที่ขายบริการนะคะ ไปทำอาชีพอื่นนะคะไม่ว่าจะเป็นไปขายเสื้อผ้าหรือว่าไปสมัครงานที่อื่นนะคะ ซึ่งในกรณีที่เกิดแบบนี้นะคะ สาวที่ขายบริการอาจจะมี ปัญหาเกี่ยวกับความฐานะทางบ้าน ไม่ว่าจะเป็นบ้านยากจนพ่อแม่ไม่เอาใจใส่หรือว่าอาจจะเกิดจากสภาพสังคมที่สอนให้เขาเป็นแบบนั้นค่ะ
เห็นได้ว่าสังคมไทยของเราปัจจุบันนี้นะคะ มีปัญหามากมาย เช่นการก่ออาชญากรรมแบบนี้นะคะ กรณีเช่นนี้ก็จะเป็นตัวอย่างให้กับหญิงสาวที่ขายบริการทางเพศนะคะ ซึ่งอาจจะมีปัญหามากมายตามมาในสังคมไทยเป็นอย่างมากค่ะครับ
สุดท้ายนี้นะคะก็อยากจะฝากกับพี่ๆน้องๆนะคะว่า ถึงแม้ว่าอาชีพการขายบริการหรือการค้าประเวณีนะคะ จะเป็นอาชีพที่สุจริต แต่ว่าในสังคมไทยเรานะคะ ก็ยังมีอาชีพอื่นๆ ที่ยังรองรับคนเหล่านี้อยู่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ใต้ร่มฉัตรราชภัฏเริกไกร พระทรงชัยทรงมีพระกรุณา
พระราชทานนามสถานศึกษา และดวงตราสัญลักษณ์แห่งดวงใจเรา
ดังไออุ่นจากแสงสุรี ฉายชีวีทั่วแคว้นแดนเงา